สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะ ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย@ตูน33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ@ตูน33นะจ๊ะ วันนี้ครับคือวันพุธนะครับเราไปดูกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลางสัปดาห์ทั้ง3คู่เลยตี 2ตรงทั้ง3คู่เช่นเดียวกันนะเอเวอร์ตันทำเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับลิเวอร์พูลนะครับเอเวอร์ตันชนะ2เสมอ1แพ้2ลิเวอร์พูลก็ฟอร์มเดียวกับเอเวอร์ตันเลยไม่น่าเชื่อจาก5นัดหลังสุดนะแต่ head to head ลิเวอร์พูลดีกว่าชัดเจนครับชนะ4เสมอ1ไม่แพ้เอเวอร์ตันเลยจาก5นัดล่าสุดที่ดวลกันตัวเล่นครับเอเวอร์ตันวันนี้เจมส์ทาคอฟสกี้ดิซ่ากานาเกและโดมินิกคาเวิร์ตลูวินส่วนลิเวอร์พูลนะครับเวอร์จิลฟานไดค์อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แล้วก็ดิโอโก้โชตานั่นเองนะคู่นี้ลิเวอร์พูลบุกไปบังคับชนะ1ประตูเพื่อเสมอตัวยิงห่าง2ลูกเมื่อไหร่ถึงจะเฮและลั่นได้ซึ่งจะดำดูแล้ว โอกาสที่เอเวอร์ตันจะคาบ้านมีสูงเลยลิเวอร์พูลช่วงนี้ความมั่นใจเริ่มกลับมาแล้วและดูว่าถ้าเกิดยิงได้ทะลุ2ลูกไม่ยากครับมองทีมเยือนนะลิเวอร์พูล ไปต่อกันที่คริสตัล พาเลซดวลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับพาเลซชนะ2เสมอ1แพ้2นิวคาสเซิลชนะ3เสมอ1แพ้1ฟอร์มต่างกันเล็กๆแต่ head to head นิวคาสเซิลข่มกระจายเลยชนะ3เสมอ2ไม่แพ้พาเลซเลยจากนัดล่าสุดที่ดวลกันตัวเล่นครับพาเลซวันนี้โยคิมันเดอร์สันวิลฮิลส์และกองหน้าอย่างไมเคิลโอลิเซ่นะส่วนนิวคาสเซิลครับฟาเบียนแชร์บรูโน่กิมาไรส์แล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักนั่นเองคู่นี้นิวคาสเซิลบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งตัวชาไปซี่หนึ่งซึ่งจะดำดูแล้ว โอกาสเสมอก็มีเพราะพาเลซเล่นในบ้านแข็งแกร่งช่วงหลังแต่เชื่อว่านิวคาสเซิลช่วงนี้เนี่ยกำลังลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่น่าจะต้องเน้นเป็นพิเศษเช่นเดียวกันประตูเดียวเพียงพอเลยมองทีมเยือนครับนิวคาสเซิล ปิดท้ายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเล่นในบ้านดวลกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยนะแมนยูไนเต็ดชนะ1เสมอ3แพ้1เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอ2แพ้3ฟอร์มต่างกันเล็กน้อยแต่ head to head ยูไนเต็ดดีกว่าชนะ3เสมอ1แพ้เชฟฟิลด์ไปเกมเดียวจากนัดล่าสุดที่ดวลกันตัวเล่นครับแมนยูไนเต็ดวันนี้ทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายบรูโน่แฟร์นันด์แล้วก็รัสมุสฮอยลุนนะส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเมสันโฮเกตวินิซูซ่าและกองหน้าใช้โอลิแม็กเบอร์นี่คู่นี้ยูไนเต็ดบังคับชนะห่างถึง2ประตูแฟนๆจะเฮได้1แขน3ประตูขึ้นมาถึงจะเฮเต็มๆซึ่งดำแล้วชั่วโมงนี้ยูไนเต็ดยิงใครไม่น่าทะลุถึง2ลูกถ้าชนะก็ออกเบียดวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้มองทีมเยือนนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สรุป3ทีมที่เราความเป้าค่ำคืนวันพุธกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลางสัปดาห์นะครับลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ